นมัสเตจากประเทศเนปาลค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม Kailash Kuti inn นะคะ ซึ่งจะมองเห็นวิวของวัดปศุปฏินาถค่ะ เวลาที่ถ่ายทำนะคะ ตอนนี้ก็คือเวลา หกโมงเช้าค่ะ ก้อยรีวิวโรงแรมไว้ใน อี พี หนึ่งนะคะ สามารถเข้าไปชมได้นะคะ โรงแรมเขามีปลั๊กแปลงให้ด้วยนะคะ ดีงามมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่วัดปศุปฏินาถกันนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ มีขายดอกไม้ไว้สำหรับเข้าไปทำบุญด้านในนะคะ
อ๋อ นี่คืออาหารเขา
บิสกิต งำงำงำ
วัดปศุปฏินาถ วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดวัดหนึ่งในศาสนาฮินดูของเนปาลค่ะ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงกาฐมาณฑุไปทางทิศตะวันออกประมาณ ห้า กิโลเมตร อยู่ริมฝั่งแม่น้ำพักมาตี ซึ่งไหลผ่านใจกลางเมืองกาฐมาณฑุ เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับที่ชาวอินเดียนับถือแม่น้ำคงคาแห่งเมืองพาราณสี ชาวเนปาลก็ถือว่าพักมาตีเป็นแม่น้ำแห่งพระศิวะ เป็นแม่น้ำที่สัมพันธ์กับชีวิตของชาวฮินดูตั้งแต่เกิดจนตาย
บอกว่าตรงนั้นนะคะ ที่สามารถขึ้นได้ก็คือชาว
No, you cannot.
ฮินดูเท่านั้นนะคะ
You have to. So you have to prove you are like a Hinduist
แล้วส่วนที่คนที่พอมีเงินนะคะ เขา ก็จะมาลอย
to go in inside the main inside this like a temple.
ประทีปตรงนี้ค่ะ
Pashu, Pashupatinath temple.
Again please.
Pashupatinath temple. This is this temple. It is exactly like a Mecca, like like a Mecca for us, for Hindu people here. You know, the Hindu people, we have to be here once in our lifetime.
เขาบอกว่าอาคารสีขาวนะคะ ถ้าคนใกล้จะเสียชีวิตนะคะ เขาจะพามาไว้ที่นี่นะคะ ส่วนคนที่เสียชีวิตถ้าเป็นคนรวยจะถูกเผาตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่อ่าไม่ค่อยมีเงินนะคะ จะถูกเผาอยู่ทางโซนด้านนู้นค่ะ
หลังจากมีการเผาศพนะคะ ก็จะมีคนเอาน้ำมาราดนะคะ เพื่อหาทองค่ะ ซึ่งทองเนี่ยก็อาจจะฝังอยู่ตามฟัน หรือตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เขาก็จะมาหาเพื่อเก็บไปค่ะ
บริเวณนี้นะคะจะเป็นที่เผาศพนะคะของคนอีกระดับหนึ่งนะคะ
พิธีจะเริ่มจากจุ่มเท้าผู้วายชนม์ลงในแม่น้ำเพื่อชำระบาป จากนั้นเวียนซ้ายสามรอบ แล้วเผาที่เชิงตะกอน โปรยเถ้าถ่านที่เหลือจากการเผาลงในแม่น้ำค่ะ หลังจากเที่ยววัดแล้วเราก็เดินกลับโรงแรมนะคะ เพื่อไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ
นมสด นี่คือห้องอาหารของโรงแรม จานแรกนะคะ ผลไม้คืออาหารเช้า โอ้โหมี อันนี้คอนเฟกนะขนมปังปิ้งแล้วก็ผลไม้
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน นี้ แล้วหมอควายเป็นไงบ้างอะ
อันนี้จะเป็นแป้งทอดนะคะ คล้ายๆกับขนมกุ้ยช่ายบ้านเราเลยค่ะ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นเนย ไว้ทากับขนมปัง มาม่าร่วมสาบาน
หลังจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางต่อไปยังเมืองโปคาราค่ะ โดยเมืองโปคารานี้นะคะ อยู่ห่างจากกรุงกาฐมาณฑุไปทางทิศตะวันตก สองร้อย กิโลเมตร โดยสามารถไปได้ทั้งทางอากาศและทางรถยนต์ค่ะ พวกเราไปทางรถยนต์นะคะ คลิปนี้นะคะเราเดินทางไปช่วงปลายเดือนกันยายน แล้วก็ถึงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะตรงกับเทศกาลทัสอินนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญมากที่สุดของชาวเนปาล และนับเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของประชาชนทั้งประเทศตลอดเทศกาล เลยไม่แปลกนะคะว่ารถเยอะคนเยอะนะคะ เพราะว่าทุกคนกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวกันค่ะ
นาขั้นบันได เราแวะมาเข้าห้องน้ำนะคะ เหมือนจุดพักรถที่ดีนะ
เราออกเดินทางมาได้สองชั่วโมงแล้วค่ะ
แอปเปิ
จะล้างแป๊บนึง
ล อันนี้กล้วย ร้อยห้าสิบ รูปี หารสามเท่ากับห้าสิบบาท คือได้หวีกว่าๆนะ
แพงไหมพอๆกัน
คนสวยซื้ออะไรคะ
ซื้อซื้อถูกก็จูค่ะ
มีชูบะชูบด้วย
เข้ามา
อันนี้คือ ยี่สิบบาทนะคะ อันละห้าบาทเปิ้ลเขาบอกว่าหวาน จุดทานอาหารนะคะ กลางวัน เลมอนโซดา
อ่าเสา
เค็ม
ยุงอ่ะยุง
ช็อกโกแลตมิลเชค สตรอเบอรี่มิลเชค สารคดีค่ะ
ค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพอเก็บมุมเป็น
Sunlight Mojito
ดี
อันนี้คืออะไรคะ pepper สเต็กที่นี่จะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีข้าวให้นะคะ ไม่เยอะมาก แต่ถ้าสั่งเป็นข้าวด้วยเนี่ยจะได้ข้าวเยอะมาก
มามาได้มา
ของอันนี้ cashew nut เนปาลีนะจ๊ะทุกคน เมนูนี้
ทิสลา
ซิซิสรั
เออนั่นแหละ
โอเค ที่นี่เขาจะกินมือกันนะคะทุกคน
จบครับจบ
เป็นไงบ้างคะคุณ อร่อยมากจริงเหรอ ปลาของที่นี่นะคะกะหรี่ปลาจ้า
โคตรอร่อยอ่ะ
ราคาหารสามไปเลยนะจ๊ะทุกคน
เรากำลังจะไปที่สะพานนะคะ
ระหว่างทางนะคะ เราเห็นสะพานสวยนะคะ ก็ขอพี่คนขับแวะถ่ายรูปกันสักหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราเดินทางมา หก ชั่วโมงแล้วค่ะ
ไปดูดูดิสวยมากเลย
สวยๆเห็นแล้ว
ไปลงซื้อของได้
ระหว่างทางนะคะ ก็แวะเติมน้ำมันค่ะ ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็มีของขายหลายอย่างเลยค่ะ
เข้าห้องน้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำ <laughs> ไม่มี
โอเค How much?
ขวดนี้ราคา ห้าสิบ รูปีเนปาลค่ะ
อันนี้ประมาณ สามสิบสี่ บาทนะคะ
ดูน่าทานอยู่นะคะ แล้วก็เย็น
เป็นฟรุตเนาะอ๋อ
อันนี้ น้องบอกอันนี้อร่อยหนูเชื่อน้อง
อ่าเขาบอกอร่อย ไปน้ำผลไม้อร่อยเหรอคะ
ถ่ายคู่อ่ะเดี๋ยวทุกคนทำหน้าเหมือนไม่เชื่อหนู อยากให้ลองชิม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมันหวานหวาน
โอเคกินเลย
มันหอมหอมเหมือนแบบ
เข้าห้องน้ำจ้า
บาทไหลไปโอ้โหแม่งสี่สิบนี่ยุ่งเลยนะ หลักแปดไป ต้องออกแต่เช้าผมว่านะ
เราใช้เวลาทั้งหมด สิบ ชั่วโมงก็ถึงโปคาราค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ที่พักของเรานะคะ โปคาราทัวริสต์โฮมค่ะ
ไปชั้นสองนะคะ บันได มีเครื่องดื่มขายจ้า มีคนช่วยยกจ้า
ฮะ
Enjoy นะคะ ลาซี่
เช่นละสิ
เพลาซี Milk tea masala where is masala นี่คือ plain โยเกิร์ตนะคะ
ที่เรียกว่าอะไรนะคะ
คืออร่อยมาก มันเปรี้ยวหวาน อร่อยมากกลมกลมกลมค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่
ไม่ fake พูดจริงไม่มี
ใช่ไหมคะไม่ไม่ได้เฟก
อย่าชอบฉัน
อ่ะไม่เชื่อแกลอง
เฮ้ยอร่อยจริง อร่อย กี่บาท ร้อยห้าสิบ แบบรสชาติแบบมันคือโยเกิร์ตพรีเมียมจากเดนมาร์กเลยทำนองเนี้ย
แต่อันนี้คือของเนปาลเป็นของขึ้นชื่อนะคะ เราไม่สั่งไม่ได้
เฮ้ยพี่
มันดี เออ มันดีมาก
ต้องระบายก่อนนอนคืนนี้
เออเนี่ย อาจารย์อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อาจารย์วิดีโอเลย
เออ
ใช่ นัวมันนัวมากเลยใช่ไหมคะ
ชอบชอบ
อุทานหมู
อร่อยโวยวาย
ลาไปด้วย plain lassi นะคะ อร่อยมากนะคะ โยเกิร์ตอร่อยจริงๆนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าค่ะ